ไงคะคุณพิธาปลุกระดมว่าเราต้องเดินหน้าอนาคตใหม่ไม่สนใจอดีตแล้วอะไรคะ2475ที่อยู่ในสมองคุณนี่คืออะไรคะใช่อดีตที่คุณคอยแซะคอยเอามาตอกย้ำอะไรที่มันไม่จริงให้กับเยาวชนหรือให้กับคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้นึกถึง2475แต่คุณยังจำอยู่ในใจเพราะคุณอยากจะแซะประเทศไทยไงคุณอยากจะแซะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไงในใจคุณน่ะแม้แต่วันที่คุณจะไป เซ็นรับทราบกกต.อะไรกันคุณก็ยังเลือกเป็นวันที่27มิยอเพราะอะไร27มิยอตรงกับ2475ไงรัฐธรรมนูญนะ ใช่ไหมคะก่อนที่จะมาเป็น ระบอบประชาธิปไตยอันมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขไงคะพวกคุณเนี่ยนะพวกคุณนี่น่าจะอยู่ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชนะฉันคิดว่านะไม่น่าปล่อยให้มันมีลมหายใจและเติบโตบรรพบุรุษคุณไม่น่ารอดมาจนถึงระบอบประชาธิปไตยอันมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะคุณมีนัยยะกับความมั่นคงตลอดคุณแซะตลอดฉันจะบอกให้เลยนะคะก่อนจะโหนน่ะมันก็มีพวกเห่าอย่างคุณเนี่ยแหละค่ะเลิกสิคะเลิกเห่านะคะและจะได้ไม่ต้องมีพวกเรามาคอยโหนนะคะคุณทำอะไรนัยยะคุณอยากจะสัญญะตลอดอยากจะแสดงสัญลักษณ์ตลอดอะไรก็ได้ที่จะแซะสถาบันอะไรก็ได้ที่จะแซะความมั่นคงคุณไม่ก้าวข้ามค่ะชาตินี้ทั้งชาติคุณทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จหรอกค่ะในใจคุณคอยแต่จะคุกคามพระมหากษัตริย์แต่คุณใช้ในระบอบช่องทางการแซะพวกคุณมันไม่ได้เก่งวิพากษ์วิจารณ์ให้ถูกต้องให้ถูกทำลองคองธรรมไม่มีใครว่าคุณหรอกค่ะนะคะประเทศไทยหรืออะไรในประเทศไทยวิพากษ์วิจารณ์ได้หมดแต่พวกคุณมาลูกอีจ้างแซะนะคะพอมีคนออกมาปกป้องหน่อยคุณก็ว่าร้ายกล่าวโทษว่าพวกเขาพวกเราเนี่ยออกมาโหนฉันพูดเสมอนะคะเสียงหมาเห่าอย่างคุณไม่มีวันทำให้ภูเขาอันสูงส่งอย่างเช่นสิ่งที่จงรักภักดีในประเทศไทยขยับได้หรอกค่ะแล้วคุณเจี๊ยบอมรรัตน์เลิกสักทีนะคะคำว่า มือในเงามืดอะไรของคุณเนี่ยเลิกสักทีเถอะค่ะพวกคุณทำไมตะกะของพวกคุณมันช่างปลุกปั่นระดมดีจังเลยก่อนที่คุณจะสมัครสสเนี่ยนะคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าหน้าที่คุณคือขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องถ้าได้เสียงข้างมากคุณจะได้จัดตั้งรัฐบาลคุณไม่รู้หน้าที่ใช่ไหมคุณแบกจอบแบบเสียมมาเพื่อที่จะแซะสิ่งที่เป็นที่รักยิ่งของดวงปวงชนชาวไทยใช่ไหมคะและคุณบอกว่าไม่อยากสร้างความแตกแยกคุณนั่นแหละค่ะคือคนที่สร้างความแตกแยกที่แท้จริงของประเทศไทยเลยและฉันฝากไว้เลยนะไม่มีอะไรที่คุณทำเนี่ยแล้วจะสำเร็จหรอกเพราะใจคุณมันไม่สะอาดสกปรก